นี่ครับหมัดขวานะครับนี่อัปเปอร์คัตซ้ายก่อน
เอาคัดซ้ายขึ้นเลยนะครับโดน นี่ครับโอ้โหขวาหมัดนี้ครับ
นี่ครับ แต่ปาเกียวก็เก็บอาการนะครับนี่ครับ
ถึง ครับ
มานะครับ
ขวาหมัดนี้ครับ
อ่า
เดินเข้าหาครับปาเกียว
มาเคสมาไฟนี้นี่ใครก็ชกด้วย นะครับ
ครับ
ธรรมดาจริงๆนะครับ
ใช่ครับ
ทำให้ปาเกียวจากที่เป็นยอด มวยเบอร์หนึ่งของโลกนี่กลายเป็น มวยที่ฝีมือเท่าๆกันหรือว่าอาจจะด้อยกว่าซะด้วยซ้ำนะครับ นี่ครับ
นี่ดูครับ คนแรกกันเนี่ย
มาเคสไม่เข้ามาหานะครับ
ครับ มาเคสก็ นิ่ง
หลังจากที่ดูครับดูอีกครั้งหนึ่งภาพช้าเป็น super slow motion นะครับ นี่ครับหมัด
นี่ขวาครับ
ตรง นี่ครับหมัด
นี่ขวาครับ
ตรง นี่ครับหมัดตรง
นี่ขวาครับ
เราเห็นตลอดนะครับว่ามาเคสนั้นออกหมัดได้แคบกว่านะครับ หน้าสั่นเลยนะครับจะหมดยกที่สิบเอ็ดแล้วนะครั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 บโอ้โห
เรา โอ้โห มาเคสนี่คุมแล้วคอยดักจังหวะเลยนะครับ จิ้มขวาอีก
ซ้ายหมัดเด็ดเลยครับ
ครับ
หลังจากที่ดูครับดูอีกครั้งหนึ่งภาพช้าเป็น super slow motion นะครับ นี่ครับหมัด
นี่ขวาครับ
ตรง เราเห็นตลอดนะครับว่ามาเคสนั้นออกหมัดได้แคบกว่านะครับ สภาพร่างกายดีเหลือเกินนะครับ มาเคสยืนหยัดได้ขนาดนี้เอาครับจิ้มซ้าย
เอาแล้วครับอันนี้ก็โอ้ยแม่ขยับจะแลกด้วยหมดยกที่สิบสองครับโอ้โห มาเคสยืนชูมือเลยนะครับ มั่นใจมากครับโอ้โหแต่ปาเกียวเดินเข้ามุมคอตกไป นี่ครับ
นี่ครับ มั่นใจมากครับ มาเคสแล้วนี่ภรรยาครับ
โอ้โห จิงกี้ครับภรรยาของปาเกียว
ต้องลุ้นคะแนนแล้วนะครับ
ครับ
อีกครั้งหนึ่งที่คู่นี้จบครบสิบสองยกนะครับโอ้โห คนละอารมณ์เลยนะครับ
ครับ โอ้มาเคสนี่มั่นใจครับว่าชูมือเลยโอ้โหปาเกียวไป โอ้โหซึมที่มุม
ปาเกียวก็ทราบนะครับทราบ ว่าผลจะออกมาอย่างไรจากรูปเกมการชก
ครับเหมือนก็ชกไปก็รู้แหละครับ
ปี สองพันแปด ที่ปาเกียวชนะแบบไม่เป็นเอกฉันท์นะครับ ชนะ หนึ่งร้อยสิบห้า หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสาม แล้วก็แพ้ หนึ่งร้อยสิบสอง หนึ่งร้อยสิบห้า
ครับ
เอาครับฟังคะแนน
Ladies and gentlemen, from the M G M Grand, we go to the scorecards after twelve World Championship rounds. Robert Hoyle scores the bout one fourteen, one fourteen
โอ้โหร้อยสิบสี่
โอ้โห
even.
ร้อยสิบสี่ครับเสมอครับ
เสมอครับ
Dave Moretti scores it one fifteen, one thirteen.
ร้อยสิบห้าร้อยสิบสาม
Glenn Trowbridge, one sixteen to one twelve
ร้อยสิบหกร้อยสิบสองครับ
to the winner by majority
ไม่เอกฉันท์แน่นอนครับ
ชนะยังไม่เป็นเอกฉันท์ครับ
decision. And still W B O
โอ้โหแมนนี่ปาเกียวครับ ยังสุดยอด
welterweight
โอ้โหครับไม่ใช่นิวนะครับ
ไม่
still ครับ still ก็คือ
Philippines,
แชมป์ยังอยู่กับแมนนี่ปาเกียว
Manny.
โอ้โห
โอ้โห
คุณมาเร็วมาแกก็ต้องผิดหวังอีกครั้งแหละครับ
โอ้โห คาใจอีกนะครับ
คาใจอีกแน่นอนครับ
ดูจากสภาพนี่คาใจ